เก็บก่อนอย่างเยอะ <laughs> อะไรล่ะ รุ่นไหนเขาก็มีหมดอะ ใหม่เก็บไว้อย่างดีแล้วเก็บเขาเก็บไว้สิมันมีนี่ไง เพิ่งได้มาหวง มีคนมาขโมยเขาล่ะทำไงเขาก็เอาไว้ฟังของเขาดิ รุ่นใหม่ด้วย <laughs> โทบี้เธอไปไหนอะ โทบี้ เรียกก็ไม่ขาน เดี๋ยวมดแดงไปปล่อยกางเกงเลย เดี๋ยวมดแดงไปปล่อยกางเกง ผู้จัดเหมือนลูลู ลูลูลาล่านะโปงลางอะนะ เอาอันนี้เอายาวยาวยาวหนึ่งยาวยาวหนึ่งยาวยาวเอายาวอย่างเดียวอะ ยาวด้วยไงด้วยได้ไหม เอาแต่ยาว เอาไปไหนแล้วสะเบาเขา <laughs> เอายาวยาวยาวหนึ่งยาวยาวในตัวฟังแล้วก็เสียบหูตรงนี้นะคะใครที่ยังไม่รู้นะว่าเสียบตรงไหนนะคะตรงตรงนี้คือที่เสียบ นะคะ เราไม่ต้องเปิดนะให้คนอื่นเขาได้ยินนะคะเราเสียบหูตรงนี้เลยแล้วก็ฟัง โอ้ยไม่ต้องรบกวนคนอื่นเขาด้วยนะคะไม่ใช่เปิดแบบไม่เปิดไม่เป็นทำไม่เป็นแล้วก็เสียงดังไปรบกวนเขาเราฟังเองได้นะนี่นี่ตรงนี้ที่เขียวๆนี่คือที่เสียบหูฟัง หูเขาเรียกหูฟัง ก็ใส่ที่หูเราได้ยินของเราเองเลยนะคะนี่นะกดตรงนี้แล้วก็เด้งขึ้นมาเองระบบอัตโนมัตินะคะ ออโต้ แป๊บเห็นไหมไม่ต้องแงะไม่ต้องใช้จอบใช้เสียมใช้มีดแงะเราสามารถกดแบบนิ่มๆแล้วแล้วน้องจะเด้งขึ้นมาเองดูนี้เทคโนโลยีมันไปถึงขนาดนี้แล้วนะคะซาวเบลเนี่ยเราไม่ต้องไปใช้จอบใช้เสียมงัดเข้าใจไหม เราแค่กดปุ่มอัตโนมัติตรงนี้ค่ะไม่ต้องออกแรงอะไรมากแล้วน้องก็จะเด้งขึ้นมาเลยเขาทำระบบ นี้มาแล้ว เออ เข้าใจแล้วใช่ไหม อืมอืม